สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Sony wf1000x M3 นะครับผม ซึ่งตัวนี้เช่นเดิมนะครับ ไม่ได้แกะนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่นะครับ ยังไม่เปิดนี้จะมาแกะพร้อมกันเลย ตัวนี้พี่เขาแจ้งว่า ตัว หูฟังนะครับไม่ยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะ เช็คก่อนนะครับว่าเป็นเนื่องจากอะไร ไฟกระพริบ โอเคครับ เดี๋ยวผมลอง ทดสอบดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะครับ อันนี้เคสนี้ เกิดจากเก็บไว้ในกล่องนาน พอเก็บไว้ในกล่องนานเสร็จเอามาใช้อีกทีไม่สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะลอง ทดสอบดูก่อนนะครับผมเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนกันเลยนะครับผมว่าเป็นแบตเตอรี่หรือเปล่า เพราะว่าดึงออกจากหูฟังออกจาก เคสมาแล้วเนี่ย ตัวหูฟัง ดับนะครับ ไม่ติดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะนะครับ นี้แบตเตอรี่เก่านะครับ แต่นี้จะเป็นของใหม่ ที่เปลี่ยนเข้าไปนะครับผม นี่หูฟังสองข้าง ชาร์จแล้วนะครับผมทั้งสองข้างเลย แล้วก็ออกจากกล่องมาก็ มีไฟสีฟ้าติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคอันนี้พร้อมเชื่อมต่อนะครับผม โอเค นี่หูฟังก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนะครับสวัสดีครับ